ผมชื่อสมชายอายุ 35 ปีอาชีพขับรถส่งศพทำงานให้กับบริษัท รับจัดการศพแห่งหนึ่งในกรุงเทพมาเป็นเวลา 5 ปีแล้ว ชีวิตผมเรียบง่าย ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นจนกระทั่งคืนหนึ่งในเดือนสิงหาคม สมชายมีงานด่วนสำหรับคุณ เสียงของหัวหน้าดังขึ้นทางโทรศัพท์ ต้องไปรับศพที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครสวรรค์ แล้วนำกลับมากรุงเทพ คืนนี้ ผมรู้สึกแปลกใจ เพราะปกติเราไม่ค่อยรับงานไกลขนาดนี้แต่ก็ตอบตกลงไป ครับผมจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย ผมขับรถตู้สีขาวออกจากบริษัทเวลาประมาณ3 ทุ่มท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟ จากถนนที่ส่องสว่างนำทางผมเปิดวิทยุฟังเพลงเบาๆ เพื่อไม่ให้ง่วงขณะที่รถแล่นไปบนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่นครสวรรค์ ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงผมเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าจึงตัดสินใจแวะจอดที่ปั๊มน้ำมันข้างทางเพื่อดื่มกาแฟและล้างหน้าขณะที่กำลังเดินกลับไปที่รถผมสังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนนเธอสวมชุดขาวยาวผมยาวสยายปรกบ่าดูเหมือนกำลังโบกรถ ด้วยความสงสารผมจึงขับรถเข้าไปจอดใกล้ๆและเปิดกระจกถามว่าคุณต้องการความช่วยเหลือไหมครับ หญิงสาวหันมามองผมใบหน้าของเธอซีดเผือดริมฝีปากเจือสีม่วงเธอพยักหน้าเบาๆและตอบเสียงแผ่วฉันต้องการกลับบ้าน บ้านคุณอยู่ที่ไหนครับผมถามต่อ อยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ค่ะเธอตอบ ผมลังเลเล็กน้อยเพราะปกติไม่ควรรับคนแปลกหน้าขึ้นรถแต่ด้วยความสงสารและคิดว่าทางของเราไปทางเดียวกันจึงตัดสินใจชวนเธอขึ้นรถ งั้นขึ้นมาเถอะครับ ผมกำลังจะไปนครสวรรค์พอดี หญิงสาวยิ้มบางๆและเปิดประตูขึ้นมานั่งข้างผมเธอไม่พูดอะไรมากเพียงแต่บอกทางให้ผมขับไปบรรยากาศในรถเงียบงันมีเพียงเสียงเพลงแผ่วๆจากวิทยุ ระหว่างทางผมพยายามชวนคุยคุณทำงานอะไรหรือครับ เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเบาฉันเป็นพยาบาลค่ะ อ๋องั้นคุณคงทำงานที่โรงพยาบาลในนครสวรรค์สินะครับผมพูดต่อ เธอพยักหน้าแต่ไม่ตอบอะไรบรรยากาศในรถกลับมาเงียบอีกครั้ง ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราเข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์หญิงสาวบอกให้ผมเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆแห่งหนึ่งถนนในซอยค่อนข้างมืดมีบ้านเรือนตั้งอยู่ห่างๆกัน จอดตรงนี้ได้แล้วค่ะเธอบอกชี้ไปที่บ้านหลังหนึ่ง ผมจอดรถตามที่เธอบอกและหันไปมองเธอถึงแล้วนะครับ หญิงสาวยิ้มให้ผมขอบคุณมากนะคะที่พามาส่ง เธอเปิดประตูลงจากรถผมมองตามหลังเธอที่เดินเข้าไปในบ้านรู้สึกโล่งใจ ที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นแต่แล้วความรู้สึกแปลกๆก็เกิดขึ้นเมื่อผมสังเกตเห็นว่าประตูบ้านไม่ได้เปิดออกหญิงสาวเดินทะลุผ่านประตูเข้าไปในบ้านเลย ผมตกใจมากรีบสตาร์ทรถและขับออกมาจากซอยนั้นอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวคิดว่าตัวเองคงเพ้อไปเพราะความเหนื่อยล้า ผมขับรถมาถึงโรงพยาบาลที่ต้องมารับศพเจ้าหน้าที่พาผมไปที่ห้องเก็บศพระหว่างที่กำลังเซ็นเอกสารรับศพผมเหลือบไปเห็นรูปถ่ายของศพที่ต้องรับกลับไปและแทบช็อก ในรูปคือใบหน้าของหญิงสาวที่ผมเพิ่งไปส่งถึงบ้านเมื่อครู่นี้ ผมรีบถามเจ้าหน้าที่ว่าขอโทษนะครับผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นใครหรือครับ เจ้าหน้าที่ตอบว่าเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเราครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อ2 วันก่อนญาติต้องการนำศพไปประกอบพิธีที่กรุงเทพ ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นผมได้พาวิญญาณกลับบ้านโดยไม่รู้ตัว ตลอดทางกลับกรุงเทพผมขับรถด้วยความหวาดระแวงมองกระจกหลังบ่อยๆด้วยความกลัวว่า จะเห็นวิญญาณของหญิงสาวปรากฏขึ้นมาแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อถึงกรุงเทพผมส่งศพให้กับญาติผู้เสียชีวิตและรีบกลับบ้านทันที คืนนั้นผมนอนไม่หลับนึกถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน นับจากวันนั้นทุกครั้งที่ผมต้องขับรถส่งศพโดยเฉพาะในเวลากลางคืน ผมจะรู้สึกหวาดกลัวและระแวดระวังมากขึ้นไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลังด้วยความกลัวว่าจะได้พบกับสิ่งที่ไม่ควรพบอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผมพยายามทำใจให้เป็นปกติบอกตัวเองว่าทั้งหมดอาจเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าแต่ความหวาดกลัวยังคงอยู่ในใจลึกๆทุกครั้งที่ต้องออกไปทำงานในเวลากลางคืน2 สัปดาห์ผ่านไปผมได้รับมอบหมายให้ไปรับศพที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่ไกลกว่านครสวรรค์ผมลังเลที่จะรับงานนี้แต่ด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่จึงจำใจต้องไป ผมออกเดินทางตั้งแต่บ่าย 3 โมงหวังว่าจะถึงที่หมายก่อนค่ำแต่โชคไม่เข้าข้างรถติดหนักมากบนถนนมิตรภาพทำให้การเดินทางล่าช้าไปหลายชั่วโมง เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนผมยังคงขับรถอยู่บนถนนสายเปลี่ยวมุ่งหน้าสู่เพชรบูรณ์ความมืดรอบด้านทำให้รู้สึกอึดอัดผมเปิดวิทยุฟังเพลงเพื่อคลายความกังวลแต่สัญญาณกลับขาดขาด หายหายมีแต่เสียงซ่าแทรกเข้ามา จู่ๆผมได้ยินเสียงแว่วๆดังมาจากด้านหลังรถคล้ายเสียงกระซิบผมสะดุ้งหันไปมองกระจกหลังด้วยความตกใจแต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติมีเพียงโลงศพที่ว่างเปล่าวางอยู่ตามเดิม คงเป็นแค่เสียงลมละมั้งผมพยายามปลอบใจตัวเอง แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนกว่าเดิม ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เหงื่อเย็นๆผุดขึ้นที่หน้าผากผมมือที่จับพวงมาลัยสั่นเทาผมพยายามสงบสติอารมณ์บอกตัวเองว่าต้องเป็นแค่ความคิดฟุ้งซ่าน ทันใดนั้นไฟหน้ารถดับวูบทำให้ถนนตรงหน้ามืดสนิทผมตกใจมากรีบเหยียบเบรกและจอดรถข้างทางหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัว ผมลองสตาร์ทรถใหม่แต่เครื่องยนต์ไม่ติดมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ ที่พยายามจะทำงานแต่ไม่สำเร็จผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทรขอความช่วยเหลือแต่พบว่าไม่มีสัญญาณ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมพึมพำพยายามคิดหาทางออก แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะที่กระจกด้านข้างคนขับผมสะดุ้งสุดตัวหันไปมองด้วยความตกใจและเห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งจ้องมองเข้ามา ด้วยความกลัวผมลังเลที่จะเปิดกระจกแต่ชายคนนั้น ทำท่าทางให้ผมเปิดกระจกในที่สุดผมจึงตัดสินใจเปิดกระจกลงเล็กน้อย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับชายคนนั้นถามเสียงของเขาฟังดูปกติไม่มีพิรุธอะไร รถผมเสียครับไฟดับกระทันหันแล้วสตาร์ทไม่ติด ผมตอบพยายามทำเสียงให้เป็นปกติที่สุด โชคดีนะครับที่ผมผ่านมา ผมเป็นช่างยนต์ลองให้ผมดูให้ไหมครับ ชายคนนั้นเสนอ ผมลังเลอีกครั้งแต่ด้วยความจำเป็นจึงตัดสินใจรับความช่วยเหลือผมเปิดฝากระโปรงรถให้เขาตรวจสอบ ขณะที่ชายคนนั้นกำลังตรวจเช็คเครื่องยนต์ ผมได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากด้านหลังรถอีกครั้ง อย่าเชื่อเขา อย่าเชื่อเขา ผมสะดุ้งหันไปมองด้านหลังแต่ก็ยังไม่เห็นอะไรผิดปกติเมื่อหันกลับมาชายคนนั้นกำลังปิดฝากระโปรงรถ ผมเช็คให้แล้วครับน่าจะใช้งานได้แล้วลองสตาร์ทดูสิครับ เขาบอก ผมลังเลเล็กน้อยนึกถึงเสียงเตือนที่ได้ยินแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น จึงลองสตาร์ทรถดู ทันทีที่เครื่องยนต์ติดไฟหน้ารถก็สว่างขึ้นส่องไปยังใบหน้าของชายคนนั้น และสิ่งที่ผมเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ใบหน้าของเขาซีดเผือดดวงตาลึกโบไร้แววชีวิต ริมฝีปากเจือสีม่วงคล้ำ เหมือนศพที่เพิ่งเสียชีวิตไม่นาน ผมกรีดร้องด้วยความตกใจรีบเหยียบคันเร่งสุดแรงขับรถหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตหัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด ผมขับรถด้วยความเร็วสูงไม่กล้ามองกระจกหลังกลัวว่าจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นเสียงกระซิบยังคงดังแว่วๆมาจากด้านหลังแต่ผมพยายามไม่สนใจมุ่งหน้าไปยังจุดหมายให้เร็วที่สุด เมื่อถึงโรงพยาบาลในเพชรบูรณ์ผมรีบจอดรถและวิ่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้นครับคุณ เจ้าหน้าที่ถามด้วยความกังวล ผมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่ฟังด้วยสีหน้าตกใจก่อนจะบอกข้อมูลที่ทำให้ผมช็อกยิ่งกว่าเดิม คุณโชคดีมากที่รอดมาได้ เจ้าหน้าที่พูด เมื่อ2 วันก่อนมีอุบัติเหตุรถชนกันบนถนนสายที่คุณขับผ่านมามีผู้เสียชีวิต2 รายเป็นช่างซ่อมรถที่จอดช่วยเหลือรถเสียและคนขับรถอีกคันที่พุ่งชนเข้ามา และศพที่คุณต้องมารับก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนั้น ผมรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างขาอ่อนแทบทรุดนึกถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เพิ่งเกิดขึ้น ผมได้เจอกับวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนและรอดมาได้อย่างหวุดหวิด นับจากคืนนั้นผมไม่กล้ารับงานขับรถส่งศพในเวลากลางคืนอีกเลยทุกครั้งที่ต้องเดินทางไกล ผมจะรู้สึกหวาดระแวงและระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะรู้ดีว่าบนท้องถนนในยามค่ำคืน อาจมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอยเฝ้ามองเราอยู่ หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญ2 ครั้งที่ผ่านมา ผมตัดสินใจลาออกจากงานขับรถส่งศพ และหันไปทำงานขับแท็กซี่แทนคิดว่าการรับส่งผู้โดยสารที่มีชีวิตน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ผมคิดผิดถนัด คืนหนึ่งในเดือนตุลาคมผมกำลังขับแท็กซี่อยู่ในย่านธุรกิจของกรุงเทพฝนตกหนัก ถนนปิดลื่น ทัศนวิสัยแย่มาก ผมขับรถช้าๆด้วยความระมัดระวัง ขณะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยผมเห็นชายคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ริมถนนเขาสวมเสื้อสูทสีดำดูภูมิฐาน ผมจึงตัดสินใจจอดรับ ไปไหนครับ ผมถามเมื่อชายคนนั้นขึ้นมานั่งด้านหลัง ไปสุสานจีน เขาตอบเสียงเรียบ ผมรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เพราะไม่ใช่เวลาที่คนปกติจะไปสุสานแต่ก็ไม่ได้ซักถามอะไรเพียงแค่พยักหน้ารับ และเริ่มขับรถไปตามทาง ระหว่างทางผมพยายามชวนคุยกับผู้โดยสารแต่เขาไม่ค่อยตอบมีเพียงเสียงสั้นๆว่า อืม หรือ ใช่ เท่านั้นบรรยากาศในรถจึงเงียบงันอย่างน่าอึดอัด ผมเหลือบมองกระจกมองหลังเป็นระยะและสังเกตว่าใบหน้าของชายคนนั้นซีดเผือกผิดปกติดวงตาของเขาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างไม่หันมาสบตากับผมเลย เมื่อใกล้ถึงสุสานฝนก็ยิ่งตกหนักขึ้น ผมต้องเปิดที่ปัดน้ำฝน ระดับเร็วสุดแต่ก็ยังมองถนนได้ไม่ชัดนัก เลี้ยวซ้ายตรงนี้เสียงของผู้โดยสารดังขึ้น ผมทำตามเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆที่มืดสนิทไม่มีไฟถนนมีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ส่องนำทาง จอดตรงนี้ได้ ชายคนนั้นบอก ผมจอดรถตามที่เขาบอกและหันไปมองด้านหลังเพื่อบอกค่าโดยสารแต่สิ่งที่เห็นทำให้ผมตกใจจนพูดไม่ออก ที่นั่งด้านหลังว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น ผมรีบหันกลับมาสำรวจรอบๆรถด้วยความตกใจแต่ก็ไม่เห็นใครเลยมีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคารถ ด้วยความกลัวผมรีบสตาร์ทรถเพื่อจะขับออกไปแต่แล้ว ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นภาพสะท้อนในกระจกมองหลัง ใบหน้าของชายคนนั้นปรากฏในกระจกจ้องมองมาที่ผมด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าริมฝีปากเผยอเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก ผมกรีดร้องด้วยความตกใจรีบเหยียบคันเร่งสุดแรงขับรถพุ่งออกจากซอยนั้นอย่างไม่คิดชีวิตหัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด ผมขับรถไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายพยายามสงบสติอารมณ์แต่ภาพใบหน้าในกระจกยังคงติดตาอยู่ไม่ไหวจากความคิด เมื่อรู้สึกว่าตัวเองสงบลงบ้างแล้วผมจึงตัดสินใจขับรถกลับบ้านระหว่างทางผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเบอร์ของเพื่อนที่ทำงานบริษัทรถแท็กซี่ด้วยกัน ฮัลโหล ผมรับสาย สมชายนายอยู่ไหน ทำไมไม่รับโทรศัพท์เลย เสียงของเพื่อนดังมาอย่างร้อนรน ฉันกำลังขับรถกลับบ้านมีอะไรหรือเปล่า ผมถามรู้สึกแปลกใจกับน้ำเสียงของเพื่อน นายต้องระวังตัวนะ เมื่อกี้มีข่าวด่วนมีคนร้ายหลบหนีออกจากเรือนจำ เขาเป็นฆาตกรโรคจิตที่ชอบแต่งตัวเป็นคนมีฐานะแล้ว เรียกแท็กซี่ก่อนจะฆ่าคนขับ เพื่อนบอกด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ผมรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบนึกถึงชายในชุดสูทที่เพิ่งรับมา นั่นเป็นคนร้ายที่ว่าหรือเปล่า แล้วทำไมเขาถึงหายตัวไป หรือว่า ผมไม่กล้าคิดต่อรีบบอกเพื่อนว่าจะระวังตัวแล้ววางสาย เมื่อถึงบ้านผมรีบล็อกประตูรถ และวิ่งเข้าบ้านทันทีไม่ก้มมองกระจกใดๆเลยด้วยกลัวว่าจะเห็นใบหน้านั้นอีก คืนนั้นผมนอนไม่หลับนึกถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นและสงสัยว่าตกลงแล้ว ผมเจอกับอะไรกันแน่ผีหรือคนร้าย หรือว่าทั้งสองอย่าง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมเลิกขับแท็กซี่และหันมาทำงานในออฟฟิศแทนไม่กล้าขับรถรับคนแปลกหน้าอีกเลยแต่ทุกครั้งที่ต้องนั่งรถ ผมจะรู้สึกหวาดระแวงคอยมองกระจกตลอดเวลาด้วยกลัวว่าจะเห็นใบหน้านั้นปรากฏขึ้นมาอีก บางครั้งในยามค่ำคืน ผมยังรู้สึกเหมือนมีใครบางคน นั่งอยู่บนเบาะหลังรถแม้จะไม่เห็นตัวแต่ก็รู้สึกถึงการมีอยู่ และทุกครั้งที่มองกระจกมองหลังผมจะสวดมนต์ในใจหวังว่าจะไม่ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจออีก หลังจากที่ผมเลิกขับแท็กซี่และหันไปทำงานในออฟฟิศชีวิตประจำวันของผมเริ่มกลับเข้าสู่สภาพปกติผมตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านมาตอนเย็นกินข้าวแล้วก็นอนทุกอย่างดูเหมือนจะสงบ และไร้เหตุการณ์ผิดปกติใดๆแต่ความสงบนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน คืนหนึ่งหลังจากที่ผมกลับมาจากที่ทำงานผมรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าปกติจึงตัดสินใจเข้านอนเร็วกว่าทุกคืนเวลาประมาณ3 ทุ่มผมปิดไฟในห้องนอนและทิ้งตัวลงบนเตียงหวังว่า จะได้หลับสนิทสักคืน แต่ทันทีที่ผมปิดตาลงความรู้สึกไม่สบายใจก็เริ่มคืบคลานเข้ามาผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องกับผมแม้จะพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความคิดฟุ้งซ่านแต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่หายไป ในที่สุดผมลุกขึ้นมานั่งและเปิดโคมไฟข้างเตียงสายตาผมกวาดมองไปรอบๆห้องทุกอย่างดูปกติไม่มีอะไรผิดสังเกตผมพยายามสงบสติอารมณ์หายใจเข้าลึกๆแล้วปิดไฟลงอีกครั้ง แต่เมื่อผมล้มตัวลงนอนและปิดตาภาพใบหน้าของชายในชุดสูทที่เคยโผล่ในกระจกมองหลังของรถแท็กซี่ก็ปรากฏขึ้นในหัวอย่างชัดเจนราวกับว่าเขายังอยู่ที่นี่จ้องมองผมด้วยดวงตาที่เย็นชาและน่าขนลุก ผมสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้งคราวนี้หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดร่างกายของผมสั่นสะท้านไปทั้งตัว ผมลุกขึ้นจากเตียงอย่างรวดเร็วและเดินไปเปิดไฟในห้องทันทีห้องสว่างจ้าแต่กลับทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผมตัดสินใจจะไม่ปิดไฟและเดินกลับไปที่เตียงพยายามข่มตาหลับแต่ไม่นานผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง เสียงนั้นเหมือนกับเสียงลมหายใจของใครบางคนหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆแผ่วเบาแต่ชัดเจน ผมเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติจึงหันไปมองที่มุมนั้นแต่ไม่เห็นอะไรผมรีบลุกขึ้นและเดินไปที่มุมห้องแต่ไม่มีอะไรปรากฏให้เห็น แต่เมื่อผมหันหลังกลับไปยังเตียงผมก็เห็นเงาบางอย่างสะท้อนอยู่ในกระจกตู้เสื้อผ้า มันคือเงาของคนคนหนึ่งเงานั้นยืนอยู่ข้างเตียงของผมหันหน้าไปทางผมราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ผมตื่นตระหนกสุดขีดรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะผมถอยหลังไปจนชนกับผนังห้องความกลัวเข้าครอบงำทุกส่วนของร่างกายผมพยายามเรียกสติกลับมาแต่เงานั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่เคลื่อนไหว ผมตัดสินใจวิ่งออกจากห้องไปทันทีโดยไม่คิดที่จะหันกลับไปมองกระโดดขึ้นเตียงของแม่ที่อยู่ในห้องถัดไปและดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหัวพยายามไม่คิดถึงเงานั้นอีก ผมไม่รู้ว่าผมหลับไปได้อย่างไรแต่เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าผมกลับพบว่าผมอยู่บนเตียงของตัวเองไม่ใช่ที่เตียงของแม่อย่างที่คิดไว้ ผมหยุดนิ่งไปชั่วครู่พยายามคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่ไม่ว่าผมจะคิดอย่างไรผมก็จำได้เพียงแค่ว่าผมหนีออกจากห้องนี้แล้วไปนอนกับแม่ ความสับสนปนเปไปกับความกลัวที่ไม่จางหายผมตัดสินใจไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างติดตามผมอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือแม้แต่ในห้องนอนของผมเอง เงานั้นยังคงอยู่และมันคอยตามติดผมทุกฝีก้าว หลังจากคืนนั้นความหวาดกลัวได้กัดกินจิตใจของผมอย่างช้าๆผมเริ่มรู้สึกว่าชีวิตประจำวันของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ตามผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากเงาที่ไม่อาจมองเห็นได้เสมอ เช้าวันเสาร์ผมตัดสินใจกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดหลังจากไม่ได้ไปนานแม่ดีใจที่ผมกลับมาและผมก็หวังว่าการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจะช่วยให้ผมลืมเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพได้บ้าง หลังจากทานข้าวเช้าร่วมกับแม่และพี่น้องผมเดินเล่นรอบบ้านและนึกถึงสมัยเด็กๆที่เคยวิ่งเล่นในสวนหน้าบ้านความทรงจำเหล่านั้นทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่กำลังเดินเล่นอยู่นั้นผมสะดุดกับกล่องไม้เก่าที่ถูกวางทิ้งไว้ในมุมหนึ่งของบ้านมันถูกปิดผนึกด้วยเชือกเก่าๆแต่ยังดูแข็งแรงผมรู้สึกอยากรู้ว่าข้างในกล่องนั้นมีอะไร จึงเดินไปถามแม่ แม่กล่องไม้นี้คืออะไรครับ ผมถามพร้อมกับชี้ไปที่กล่อง แม่หันมามองก่อนที่จะมีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยอ๋อกล่องนั้นเป็นของคุณปู่เจ้าท่านเก็บมันไว้มานานแล้ว แต่แม่ก็ไม่เคยเปิดดูเลย ความอยากรู้ในตัวผมยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกผมขอเปิดดูได้ไหมครับ แม่พยักหน้าถ้าลูกอยากดูก็ลองเปิดดูสิ แต่ต้องระวังนะ ผมตัดสินใจหยิบกล่องนั้นมาที่ห้องนั่งเล่นแล้ว ค่อยๆคลายเชือกที่มัดไว้อย่างระมัดระวังหลังจากที่เชือกถูกถอดออกผมเปิดฝากล่องไม้ขึ้นมาอย่างช้าๆสิ่งที่อยู่ข้างในกล่องทำให้ผมหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ข้างในกล่องเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆรูปถ่ายขาวดำและสิ่งของส่วนตัวของคุณปู่บางอย่างเป็นของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเช่นนาฬิกาข้อมือเก่าๆและมีดพกแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผมมากที่สุดคือบันทึกเล่มหนึ่งที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าขาวเก่าๆผมหยิบบันทึกเล่มนั้นขึ้นมาและค่อยๆเปิดอ่านความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในใจผมเมื่อพบว่าบันทึกนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณปู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองท่านได้เล่าถึงการเดินทางในป่าดงดิบ และการพบเจอกับสิ่งลี้ลับที่ไม่อาจอธิบายได้ ท่ามกลางเนื้อหานั้นผมเจอบางสิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดอ่านแล้วหายใจไม่ทั่วท้อง คุณปู่เล่าในบันทึกถึงการพบเจอกับเงาประหลาดในป่ามันตามติดท่านทุกที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนมันจะอยู่ที่นั่นกับท่านเสมอเงานั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่เคยเห็นใบหน้าชัดเจนท่านพยายามหลบหนีและสู้กับมันแต่เงานั้นก็ไม่เคยจากไป ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอ่านเรื่องราวของตัวเองเพียงแต่สิ่งที่ผมเจอไม่ได้เกิดขึ้นในป่าแต่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของผม บันทึกจบลงด้วยคำเตือนจากคุณปู่ใครก็ตามที่เห็นเงานี้มันจะตามติดเขาไปตลอดชีวิตจนกว่าจะพบทางออกหรือสิ้นลมหายใจ ผมหยุดอ่านและนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นความกลัวที่เคยถูกซุกซ่อนไว้ในใจเริ่มกลับมาอีกครั้งสิ่งที่ผมเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อผมเงยหน้าขึ้นจากบันทึกผมรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจับจ้องมาที่ผมผมหันไปมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่เห็นใคร แต่ในจังหวะที่ผมหันกลับไปมองกล่องไม้ผมกลับเห็นเงาสีดำยืนอยู่ใกล้ๆกับประตูห้องนั่งเล่นมันยืนมองมาที่ผมราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง ผมรีบปิดบันทึกและเก็บมันกลับเข้าไปในกล่องอย่างรวดเร็วผูกเชือกกลับคืน ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วรีบหอบกล่องนั้นไปเก็บไว้ในห้องเก็บของใต้บันได ผมพยายามไม่คิดถึงเงานั้นอีกพยายามบอกตัวเองว่าสิ่งที่เห็นอาจเป็นแค่ความกลัวที่สร้างขึ้นในจิตใจแต่ไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหนเงานั้นก็ยังคงตามติดผมไปทุกที่ และคืนนี้ผมรู้สึกว่าเงานั้นยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับว่ามันไม่พอใจที่ผมไปเปิดบันทึกของคุณปู่ ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ผมรู้ว่าผมต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คืนนั้นหลังจากเก็บกล่องไม้ไว้ในห้องเก็บของใต้บันไดผมก็พยายามเข้านอนแต่ไม่ว่าผมจะพยายามข่มตาหลับแค่ไหนใจของผมก็ยังคงคิดถึงเงาประหลาดที่เห็นในห้องนั่งเล่นมันเหมือนกับว่าภาพของเงานั้นฝังอยู่ในหัวผมและไม่ยอมเลือนหายไปง่ายๆเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนผมเริ่มรู้สึกง่วงและหลับไปโดยไม่รู้ตัวแต่แทนที่จะได้พักผ่อน ผมกลับฝันถึงสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ในความฝันผมพบว่าตัวเองอยู่ในป่าทึบซึ่งมีแต่ความมืดมิดและเสียงกิ่งไม้หักดังอยู่รอบตัวผมเดินตามเส้นทางที่ไม่รู้จักรู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามผมอยู่ ผมเร่งฝีเท้าแต่ไม่ว่าจะเดินเร็วแค่ไหนก็รู้สึกว่ามีบางอย่างใกล้เข้ามาเรื่อยๆทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลังผมหยุดเดินและหันกลับไปดูท่ามกลางความมืดผมเห็นเงาสีดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ยืนอยู่ไม่ไกลมันนิ่งอยู่ตรงนั้นจ้องมองมาที่ผมด้วยความเงียบงัน ผมรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกหยุดลงด้วยความกลัวผมอยากจะวิ่งหนีแต่ร่างกายกลับไม่ขยับเลยราวกับว่าขาถูกยึดติดกับพื้นดิน เงานั้นเริ่มเคลื่อนไหวมันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆทุกย่างก้าวของมันทำให้หัวใจผมเต้นเร็วขึ้นและเสียงกิ่งไม้ที่มันเหยียบก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆจนคล้ายกับเสียงกระซิบจากโลกแห่งความตาย เมื่อเงาเดินเข้ามาใกล้ผมมากพอผมเริ่มเห็นรายละเอียดบางอย่างมันไม่มีหน้าไม่มีดวงตาไม่มีปากมีเพียงความว่างเปล่าที่ล้อมรอบด้วยความมืดมันเหมือนกับว่าร่างกายของมันถูกสร้างจากความมืดมิดที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง ผมพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดๆออกจากปากผมเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นรอให้เงานั้นเข้ามาใกล้จนมันอยู่ห่างจากผมเพียงแค่เอื้อมมือ ทันใดนั้นเงานั้นก็ยื่นมือออกมามือของมันเย็นเฉียบ และเต็มไปด้วยพลังที่มองไม่เห็นแต่สามารถรู้สึกได้มันจับแขนผมไว้แน่นราวกับจะดึงผมไปสู่ที่ที่มันอยู่ ผมรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายความหนาวเย็นที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะผมพยายามดิ้นรนเพื่อหนีจากมันแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าถูกดึงเข้าไปใกล้เงานั้นมากขึ้นเรื่อยๆและในวินาทีที่ผมคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อท่วมตัวหายใจหอบที่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกมาจากอก ผมมองไปรอบๆห้องทุกอย่างยังคงมืดสนิทและเงียบสงบไม่มีเงานั้นอยู่แต่ความรู้สึกหนาวเย็นยังคงอยู่รอบตัวราวกับว่าเงานั้นยังคงติดตามผมอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ผมลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่ห้องน้ำและล้างหน้าเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น แต่ในขณะที่เงยหน้ามองกระจกผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ในกระจกผมเห็นเงาสีดำคล้ายกับที่อยู่ในฝันมันยืนอยู่ข้างหลังผมจ้องมองมาที่ผมผ่านทางเงาสะท้อนในกระจก ผมกรีดร้องเสียงดังและหันกลับไปมองด้านหลังแต่ก็ไม่เห็นอะไรมีเพียงความว่างเปล่าผมมองกลับไปที่กระจกอีกครั้งและภาพเงานั้นก็หายไปแล้ว ผมถอยหลังช้าๆมือยังคงสั่นด้วยความกลัวและรีบเดินกลับไปที่เตียงพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงภาพหลอนจากความกลัวในฝัน แต่ลึกๆในใจผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นมันคือสิ่งที่กำลังตามผมอยู่และผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร คืนนั้นผมไม่ได้นอนหลับอีกเลยผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ปิดตาเงานั้นจะเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่มันต้องการ แต่สิ่งที่ผมยังไม่รู้คือเงานั้นต้องการอะไรจากผมและทำไมมันถึงไม่ยอมปล่อยผมไป เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมาในสภาพที่ยังรู้สึกเหนื่อยล้าและตึงเครียดความหวาดกลัวที่เกิดจากความฝันเมื่อคืนยังคงอยู่ในใจของผมผมพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นด้วยการออกไปเดินเล่นรอบบ้านแต่แม้แสงแดดยามเช้าจะสดใสแต่ก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกกลัวหายไประหว่างที่เดินอยู่ในสวนผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนคนหนึ่งในกรุงเทพเสียงของเขาฟังดูตื่นเต้นและมีความวิตกกังวล สมชาย นายยังอยู่ที่บ้านไหม เสียงของเพื่อนถามอย่างเร่งรีบ ใช่ครับทำไมเหรือผมถาม มีข่าวแปลกๆมาที่กรุงเทพว่ามีการพบเห็นเงาลึกลับที่คล้ายกับที่นายเคยบอกมาก่อนหน้านี้เพื่อนพูดพร้อมกับเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล เงาลึกลับเหรือผมรู้สึกใจเต้นแรงเมื่อได้ยินคำนี้หมายความว่าไง ก็เหมือนกันกับที่นายเคยเห็นมีคนหลายคนบอกว่าพวกเขาเห็นเงาในที่ต่างๆและบางคนก็รายงานว่ามีคนที่ได้รับผลกระทบจากมันเพื่อนอธิบาย ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวผมข้อมูลที่เพื่อนบอกมานั้น ทำให้ความกลัวในใจของผมกลับมาอีกครั้ง ฉันจะกลับไปกรุงเทพเร็วๆนี้ขอบคุณที่บอกผมบอกกับเพื่อนและวางสาย หลังจากนั้นผมตัดสินใจว่าจะกลับไปกรุงเทพในวันถัดไปการตัดสินใจนี้เป็นการพยายามหลีกหนีจากความกลัวที่ผมรู้สึกในบ้านแต่ความรู้สึกที่ผมมีนั้นกลับไม่ดีขึ้นเลย ในช่วงเย็นวันนั้นขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแม่เดินเข้ามาพร้อมกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งชายคนนั้นมีท่าทางสุภาพและมีเสน่ห์เขาแต่งตัวเรียบร้อยในชุดสูทสีเทา แม่ครับใครครับผมถาม เขาคือคุณวิทย์ท่านเป็นคนที่รู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับและสามารถช่วยเราได้แม่ตอบ สวัสดีครับคุณวิทย์ทักทายผมด้วยรอยยิ้มฉันได้ยินเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณสมชายแล้ว ฉันคิดว่าฉันอาจจะช่วยคุณได้ ช่วยผมอย่างไรเหรอครับผมถาม สิ่งที่คุณเห็นนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณหรือสิ่งลึกลับที่มีพลังมาก ฉันมีวิธีบางอย่างที่จะช่วยบรรเทาและทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณเจอได้ดีขึ้นคุณวิทย์อธิบาย เขาเริ่มพูดคุยกับแม่และผมเกี่ยวกับการทำพิธีบางอย่างที่จะช่วยป้องกันหรือจัดการกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เขาอธิบายว่าควรมีการทำพิธีเพื่อบรรเทาพลังที่ไม่ดีและให้การปกป้องจากสิ่งที่ไม่รู้จัก การทำพิธีนี้อาจช่วยให้คุณได้รู้จักกับสิ่งที่กำลังตามติดคุณและหาวิธีที่จะจัดการกับมันได้คุณวิทย์กล่าวแต่คุณต้องพร้อมที่จะเปิดใจและเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะไม่พอใจ ผมรู้สึกไม่แน่ใจในตอนแรกแต่ความรู้สึกว่าผมไม่มีทางเลือกอื่นเลยทำให้ผมตัดสินใจที่จะลองทำพิธีนี้ คืนวันถัดไปเราทำพิธีตามที่คุณวิทย์แนะนำโดยมีการใช้ข้าวของและอุปกรณ์ที่มีความหมายทางจิตวิญญาณรวมถึงการทำพิธีกราบไหว้และสวดมนต์ตามแบบของเขา ในระหว่างที่พิธีดำเนินไปผมรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่รอบตัวแม้ว่าจะไม่สามารถเห็นได้แต่ความรู้สึกที่มีก็ทำให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เมื่อพิธีเสร็จสิ้นคุณวิทย์บอกให้ผมระมัดระวังในระหว่างที่กลับไปกรุงเทพ และให้พยายามอย่าให้ความกลัวมีอำนาจเหนือจิตใจ ผมขอบคุณเขาสำหรับความช่วยเหลือและเตรียมตัวกลับไปที่กรุงเทพในวันรุ่งขึ้นขณะนั่งอยู่บนรถไฟผมพยายามคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงความกลัวและความคิดในจิตใจของผม แต่ความรู้สึกว่าผมกำลังจะกลับไปเผชิญกับเงานั้นอีกครั้งยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่รู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวที่ผมไปนั้นมีเงานั้นติดตามอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงกรุงเทพผมเตรียมตัวเผชิญกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า และหวังว่าสิ่งที่ทำไปจะสามารถช่วยให้ผมหลุดพ้นจากความกลัวนี้ได้ในที่สุด